แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อนะคะเมื่อนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ แอดก็มีตัวเลขแนวทางมาฝากคือเก่านะคะ เมื่อประมาณสี่โมงนะคะสี่โมงแลงนะคะสี่โมงแลงนะคะ คุณนานะเพิ่นมายามตรงนะคะเพิ่นมายามตรงเพิ่นละเอาตัวเลขแนวทางมาให้เพิ่นว่าเพิ่นไปวัดนะคะ ไปวัดมื้อเช้านี้นะคะมื้อนี้ก็วันพระนะคะเนาะวันพระไปวัด เพิ่นได้ทำพิธีนะคะ ปู่นะคะ ได้ทำพิธีพร้อมนะคะ ตอนตีหนึ่งตีหนึ่งกับตีสองเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่นะคะเนาะก็เป็นวันพระแล้วนะคะเมื่อคืนนี้นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นทำพิธีลองเอาลูกแก้วนะคะ ของนาคานะคะ ไปเฮ็ดนะคะว่าจะได้ออกมาแบบใดนะคะ ได้มานะคะ ตัวเลขนะคะ ก็ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะคะเว้ามากอะคือว่านะคะเนาะขนคิงลุก เพิ่นอยากออกนะคะ เพิ่นอยากออกก็เลยให้เอาเพิ่นออกมาเอาออกมาเลยมาขอนะคะ จุดธูปขอนะคะ จุดธูปขอได้เลขมาสามตัวนะคะสามตัวกะสองตัวก็มีสามคู่นะคะ แล้วก็สามสามตัวมีอยู่สามคู่นะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วแต่ใครจะตีเป็นตัวใดนะคะ คุณนาว่า เอาเอาเอาตัวเลขมาฝากนะเพิ่นว่ากำกำจนยอหมดแล้วล่ะพี่น้องนะคะ จนยอนะคะ เพราะว่าเพิ่นไปยามตรงเพิ่นก็เปียกเนาะค่ะค่ะยามตรงกับเปียกมากเพิ่นว่าเพิ่นลืมข้าวนะคะให้ตัวเลขแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขนะคะ ของลูกแก้วนาคานะคะ คือว่าแม่แก้วนาคานั่นเองนะคะ ที่เพิ่นให้มานะคะทำพิธีขึ้นตีหนึ่งกว่าๆนะคะนะคะที่ได้เป็นตัวใดตัวเลขที่ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี บอนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องเนาะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเนาะค่ะก่อนสิบ่พลาดนะคะ เดี๋ยวการไม่เสียเวลาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยนะคะ ค่ะเป็นปู่เพิ่นเล็กร้องขอเบิ่งเนาะค่ะ เสียงดังบุ้ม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 เนาะค่ะหน้าเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายเอารูปธูปนะคะ มาให้นะคะเพิ่นก็เอาแค่ตัวเลขแนวทางมาฝากนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะก็ลองเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ คุณน่าอยากได้มาแบ่งปันนะคะ เพื่อ เอฟ ซี มักนำสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นบนหรือเป็นล่างเขาก็ซื้อบนซื้อล่างไว้เลยเนาะค่ะเอาบนล่างไว้เลยเนาะค่ะ บนล่างอืม เขาก็บ่รู้ว่าตัวเลขมันจะมา มาบนหรือมาล่างนะคะ ซื้อไปลดเนาะค่ะเลขมีแค่สามตัวหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี นะคะ ให้มานะคะคนให้มา ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์แปดแล้วค่ะ สามศูนย์ สองแปดนี่แหละค่ะเลข เลขมีสามคู่แค่นั้นนะคะเลขมีสามคู่แค่นั้นนะคะ เอฟ ซี เลขมีสามคู่นะคะ เอาลูกแก้วนะคะไปทำพิธีนะคะตอนประมาณตีหนึ่งเกือบตีสองนะคะ คุณนาได้เล่าให้ฟังนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นไปยามตรงนะคะไปยามตรงเพิ่นเลยลืมให้ นะคะเอาเลข สามตัวกัน สอง แปดสาม สองศูนย์แปด แปดสามศูนย์ นะคะ เมื่อเช้าเอิ้นหาหลานบ่เห็น พยายามตรงมากอะ ก็ลืมข้าวให้ กลับมาอีกรอบนะคะก่อนเอามาให้นะคะ เอาตัวเลขแนวทางมาให้ เอาค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะตัวเลขแนวทางก็คือของ คุณนาเองนะคะ นาแก้วนาคานะคะ อันนี้ตัวเลขนะคะไปทำพิธีนะคะเอาไปทำพิธี เอาลูกแก้วของนาคานะคะ ปูนะคะเพิ่นได้เอาลูกแก้วนาคา กะว่าหลวกะว่าปูนะคะเนาะสิว่าเอิ้นหลวงพี่บ่ค่ะหรือว่าจังใดนะคะเพิ่นก็ยังบ่เฒ่าเนาะค่ะ เอาลูกแก้วไปทำพิธีนะคะเมื่อคืนนี้ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะคะเกือบตีสองนะคะเพิ่นก็ว่าเป็นวันพระแล้วนะคะเพิ่นว่าเสาร์วันพระนะคะ ทุกครั้งนะคะบาง พี่เพิ่นจะเอาขอมื้อนี้นะคะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบขอยามเช้านะคะ เช้าของวันพระนะคะ เพิ่นให้มานะคะ ทำพิธีลูกแก้วนาคานะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก บนล่างนะคะ เพิ่นบ่ได้ว่าให้บนล่างดอก แต่ว่าแอดเขียนให้นะคะ บนล่างนะคะ ศูนย์แปด สามศูนย์ สองแปด นะคะ สองแปดสาม สองศูนย์แปด แปดสามศูนย์ นะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ที่คุณนาก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ คุณนาเด้อนะคะ ที่เอาตัวเลขมาแบ่งปันนะคะ เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ว่าจะได้ตัวเลขแนวทางมากนะคะ คุณนาเพิ่นสิเอามาให้ทันทีเลยนะคะ เพิ่นจะเอามาให้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ มักก็ตามนะคะ คันตัวเลขชอบนะคะก็ตามเด้อค่ะ ตัวเลขคัดก็คือผ่านนะคะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเอานะคะ มักถึงจัดขัดก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ เพราะว่าทางช่องเองก็บ่รู้นะคะ ว่าตัวเลขแนวทางจะออกตัวใดนะคะ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตัวเลขบ่หลายตัวนะคะ เนี่ยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ งวดแรก เขียนงวดแรกเลยนะคะ เพราะว่าแอดเพิ่งเพิ่นหักแต่เฮ็ดครั้งแรกค่ะ แคปหน้าจอแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดกับมีเพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สวัสดีค่ะ